นายเอกเรื่องนี้คือจอมมารก็เลยโดนพระเอกใช้ดาบแทงไม่ยั้ง จอมมารย้อนเวลากลับมาเพื่อให้ผู้กล้าปราบ แต่ผู้กล้าไม่เล่นตามบทนิยายวายแฟนตาซีสองเล่มจบเขียนโดยคุณไร้กระต่ายปากแดงลีอันทูสนายเอกเรื่องนี้คือบุตรชายสายตรงจากตระกูลนอร์แกนซึ่งเป็นขุนนางสูงศักดิ์แต่เพราะเขาดันเกิดมาชีพจรวงเวทเสียหายทำให้ใช้พลังไม่ได้ก็เลยถูกตระกูลทอดทิ้ง ทั้งโดนลูกนอกสมรสกลั่นแกล้งแล้วยังโดนเนรเทศให้ไปอยู่บ้านซอมซ่อมีชีวิตย่ำแย่ซะยิ่งกว่าคนเลี้ยงหมาทว่าเขากลับยังไม่เจียมตัวแอบหลงรักคาริสชายหนุ่มจากตระกูลผู้กล้าชื่อดัง อีกทั้งยังเป็นนักเรียนดีเด่นที่อนาคตมีสิทธิ์ได้เป็นผู้กล้าอันดับหนึ่งของโลก ในชาติที่แล้วนายเอกตามบุกจีบจนโดนพระเอกรำคาญ ยิ่งหลังจากเรียนจบก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะนายเอกได้เลือกเดินเข้าสู่เส้นทางจอมมารใช้พลังทำร้ายทุกคนแล้วก็ทำลายล้างโลก สุดท้ายก็เลยโดนพระเอกสังหารโดยใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์แทง พอตุยแล้วทุกอย่างก็สมควรจบสิ้นทว่าลีอันทูสดันย้อนเวลากลับมาเมื่อ ห้า ปีก่อน สมัยที่เขายังเรียนอยู่ในโรงเรียนผู้กล้า แถมในชาตินี้พลังจอมมารของเขายังติดตัวมาด้วยอีกต่างหากเพราะรู้สึกผิดกับการกระทำในชาติที่แล้ว ชีวิตที่สองนายเอกก็เลยตั้งใจว่าก่อนที่จะถูกพระเอกคิว เขาจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับทุกคน โดยเขาจะจัดการแม่เลี้ยงตัวดี แล้วก็ผลักดันน้องสาวฝาแฝดของตนให้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูล และที่สำคัญคือชาตินี้เขาจะไม่ตามตื้อขอความรักจากคาริสอีกเป็นอันขาด
แต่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 ไงพอนายเอกเลิกตามจีบพระเอกกลับมีท่าทีไม่พอใจซะงั้น
คือนายเอกเนี่ยย้อนเวลากลับมาช่วงที่กำลังเรียนอยู่ปี สี่ ซึ่งถึงเวลาต้องลงภาคสนามตามหาแล้วก็ทำลายผลึกหัวใจจอมมาร โดยเหล่านักเรียนผู้กล้าจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่ม ห้า คนแล้วคอยช่วยเหลือกันในทีม นี่คือภารกิจเสี่ยงอันตรายแล้วก็สามารถตุยได้จริงๆ ในชาติที่แล้วนายเอกก็เลยเป็นที่รังเกียจของคนในกลุ่ม เพราะเป็นตัวถ่วงที่นอกจากจะไม่มีพลังแล้วยังชอบสร้างปัญหาให้คนในทีมอีกต่างหาก แต่แน่นอนว่าชาตินี้ทุกอย่างไม่มีทางเหมือนเดิม เพราะนายเอกมีพลังจอมมารที่แข็งแกร่งติดตัวมาด้วย นอกจากเขาจะไม่เป็นภาระแล้วยังคอยช่วยเหลือคนในทีม จนทุกคนเริ่มมองนายเอกเปลี่ยนไป แล้วก็ค่อยๆ เปิดใจให้ลีอันทูส แต่จุดที่น่าแปลกใจก็คือ มันไม่ใช่แค่นายเอกที่ไม่เหมือนเดิม แต่พระเอกก็มีท่าทีเปลี่ยนไปเหมือนกัน ทั้งออกอาการหึงหวงนายเอกอย่างเห็นได้ชัด ทั้งเรียกนายเอกว่าคนของข้า แถมยังชอบละเมอแล้วก็มากอดมาจุ๊บนายเอกของเราอีกต่างหาก คุณผู้กล้าชักจะแปลกๆนะคะ เรื่องนี้นอกจาก love line แล้วยังเน้นมิตรภาพระหว่างนายเอกพระเอกแล้วก็ผองเพื่อนในทีม
มันสนุกตรงที่จากชาติแรกทุกคนเอื้อมระอานายเอกกลับกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันในชาติที่สองเนี่ยแหละ
กระซิบว่าเล่มสอง เอ็นสีฉ่ำจอมมารโดนผู้กล้าแทงไม่ยั้ง เรื่องนี้มีทั้งอีบุ๊กแล้วก็ตัวเล่มหนังสือที่มีให้เลือกซื้อหลายเซตนักเขียนให้ของพรีเมียมจุกๆ ไม่มีกั๊กสาววายสายแฟนตาซีควรเก็บเรื่องนี้สุดๆ